ไป
เออไม่ต้องตามมา
ไป
กลับไปที่พอ
ไม่เดี๋ยวผมช่วยไง
ไม่ได้สี่สิบหกไม่ไม่ไม่บอก
แต่ ไอ้ผมเก็บของผมด้วยแล้วกัน
ตามไปไหมกูไม่เอาแล้วถ้าอยู่ข้างบนหนึ่ง
เดี๋ยวเจ๊เหียนมาเก็บมะเขือเทศ ไปเข้าลองไหน
จำไม่ได้เก้าสิบสาม
เดี๋ยวค่อยแกะมันจะสาย
เฮ้ยถ้านักเลงมึงจะให้กูเก็บไปขายมันกูไม่เอา
โอ้ยตั้งหลายบาทไม่เอาไง
เขาล่องไหนล่องโน้นเนี่ยมึงมาตามกูทำไมห่วย
ไปเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวจะบอกว่าตรงไหนมันเก็บยังไงอ่ะเก็บเป็นเปล่า
โอ้ มึงไม่ต้องมาตามกูไม่ยุ่งไหมกูจะไปล่องที่สอง
เออไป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 
ลุงปาบอกวันนี้ มันก็จะผ่านตรงนี้เลขกูได้สามสิบห้า
เออไปเถอะ ระวังพ่อไอ้ไผ่มันแย่งแล้วกัน
ไม่ต้องเอาลูกมาถ่ายโอ้ย
ไอ้บ๊อบจะไปแย่งไอ้เหี้ยนเขานะ
มึงอยู่ห้องนี้ก็ล่องนี้กลางมึงบอกมึง
หมดอ่ะมึงไม่ได้ขายหรอก
ไม่ขายสิให้เขาเจ้าเพิ่ง
โห ใครเก็บได้ขายได้อีกหลายบาทนะเนี่ย
มึงไม่ต้องเอาลูกมาถ่าย
อืม
รวยเลยวันเนี้ย
รวยอ่ะใครเก็บได้รวยอ่ะ
น่าจะมีสักสองแสนแหละ
ลูกแบบไหนอ่ะ
เป็นแสนเลยเหรอ
เป็นแสนเก็บวันเนี้ย
เหรอโห ไป
เยัน เป็นแสนแน่วันเนี้ย
ส่วนมากเขาเอาไปใส่ส้มตำแบบไหนจะเห็นแกเก็บแบบนั้นแหละ อืม อุ๊ยอุ๊ยรุ่น นี่ได้อยู่
ของสองของสาม
โอเคเก็บไป ขาย
ไม่เข้าใกล้กู
วัน ไม่
กู
เราเก็บพักนึงแล้วสามร้อยเราก็เอาแล้วไปขายแม่ค้า
เก็บไม่ได้ลุงมันมาเข้าใกล้ ลูกนี้แบบนี้ได้ปะ
แต่ถ้า
ขายให้ใครอ่ะ
นี่เมื่อกี้พ่อ
บอกกูยังไม่รู้จักชื่อเจ้าอ่ะ
พ่อใหญ่ปลาเขารับซื้อโลละสามสิบบาท
อันนี้
แต่เขาไปขายห้าสิบนะเขากำไรยี่สิบ
อันนี้ว่าหนูเก็บกูเก็บได้ลุงมาก็จ่ายสามสิบ
ใช่ใช่โลละนะ
แล้วคนนี้เขาเก็บกันก็สามสิบเหมือนกันนะ
ปลา เหมือนกันใครเก็บได้เก็บเอาไง ลุงปลาเขาส่งห้าสิบแกเราอยู่หน้าสวน
ถ้าเราเราไว้ใจยี่เสียเราเราเรา
เออเรา
ไอ้สุรินทร์เหรอ
เราเข้าใจเขาไง
เอาใครก็ได้ห้าบาทสิบบาทนะ
นี่นี่นี่ลูกสวยเนี่ย
ไอ้พันนี้ได้ใช่ไหมลุงไอ้บอกกูว่า
อืม คุ้มไหมถามว่าคุ้มไหม
พ่อได้ถอดตรงนี้ออกหลังคาฮะ
คุ้มนะ คุ้มนะ
คุ้มเลย
ก็จะกลับ สามสิบบาท อ่ะเดินมาข้างหน้า มีหมดแล้วเหลือลูกน้อยเกิน ไม่เหมาะ
ก็จะสีแปดสีเยอะอะไรวะ
แป๊บเดียวก็ได้เป็นโลแล้วนะ
ไอ้ได้ก็ต้อง
โอ้สวยนู่นทางนู้นนะนู่นลูกใหญ่
ไม่ใช่ ห้องน้ำห้องสองมือถอดไป
อะไรอีกไม่ได้ไปแล้ว
เก็บตรงนี้ไปทีละขั้น
เออโอ้ยมันเยอะ ดูตะวีดิดูตะวีดิ ตะวีได้เยอะแล้วมั้ง ดูตะวีดิ มันไม่มีแล้วมันเป็นที่มันเยอะๆดิ
หกสิบห้า จะบอกว่าเจ็ดสิบสี่หรือเปล่า
ตะวีคือคู่แข่งแกนะ
แต่เก้าสิบหกอ่ะ ลูกแดงนี่มันมันเอาลูกอ่ะ
หมดแล้วตรงเนี้ยนู่นไปที่เยอะๆนู่น
ไม่ใช่ลูกแดงๆมันจะได้มันหล่นลงพื้น
ล่วงไม่เอานะ ล่วงไม่เอา
เอาที่หยิบนะ
อืม เขาบอกว่าได้สามโลเอาเอาขึ้นทีนะ สองโล
เอาไว้สี่เสีย
สองโลขึ้นทีนึงเอาไปส่งเขา
ยี่สิบหก
เขาไม่ให้เอาเยอะเยอะมันทับกันมันช้ำเข้าใจปะ
มึงเปิ้ลกูสุกเลย
ไหนดูดิได้พอโลยัง ได้เห็นดูดิ
มึงเอาเลข ไอ้ใส่ตรงกลางเลขสามหรือเปล่า
เฮ้ยได้เป็นโลแล้วน่ะ
สอง
นี่ลูกใหญ่ไม่เอาอ่ะ
สองบอกอยู่เนี่ย
เนี่ย
สี่หมื่น สี่ว่า สี่หมื่นสี่พัน
โอ้เยอะเว้ย
สี่ร้อย
วันนี้มีแน่สามสี่ร้อยอ่ะ ดูเขาเก็บกันเต็มไม่เห็นไหมน่ะ
สี่สอง ใครวะ
ใคร
หน่อย
ทำอะไร
สี่พันสี่ร้อย
ไปดิเร็วๆเดี๋ยวเฮียนเก็บตรงนี้อีกเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปส่งก่อน
สี่หมื่นสี่พันสองร้อย
ใส่ตะกร้าก่อนมันทับกันมันช้ำ
สี่แสนสี่หมื่น สองพัน สองร้อยสี่สิบหก
นี่มีความสุขกับการเก็บมะเขือเทศขาย
สี่แสนสี่หมื่นสองพัน
นี่
สองร้อยสี่ล้านนะเงียบไปสิ สี่หมื่น สี่ล้านสี่แสน สองหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบหก
พอก่อนมั้งส่งก่อนไหม
ยี่สิบหกวิ
เอาไปส่งพยาบาลก่อน
ยังไม่ได้สามสิบบาท
ไม่ใช่มันยับมันทับกันมันช้ำ เขาไม่ให้พอมันเยอะๆมัน
กูจะบอกว่าเลขอะไรเมื่อกี้สามสิบหก
สี่เออ
เออวิ ส่งได้ไงกูยังไม่ได้สามสิบหกมาคุมพูดอะไรอ่ะ
อู้เป็นโลแล้วนะ
มึงจะเอาสี่สิบหกวิกูไหม
ไปเอาไปส่งก่อนเอาไปวางก่อนแล้ว
รอที่ไหนกูต้องเอาสามสิบมึงไปรอข้างนอกกูยังไม่ชุบตัว
เออ ไปด้วยกัน
มึงเล่นสี่สิบหกไหม
ไม่ใช่ถามว่าพยาบาลผ่านไหมแบบเนี้ยเอาแบบนี้ใช่ไหม
บอบานมึงก็ต้องเก็บ
นี่ถ้าสมมติเขาเอาแบบสุกแกก็ไม่ได้นะเนี่ย
กลับไปอยู่ข้างนอก
ไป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 ส่งก่อน
ยังไม่ได้บอลโลไอ้เหี้ยลูกปั๊มสิผมเอา
เฮียมาทำงานหาเลยเนี่ยเขาทำงานกันทุกคน
เหี้ย
อ่า
ห้าสิบหกวิเหรอ
เดี๋ยวเฮียนเขา เขาจะทำงานกันวะ
ปกติ
ถอยซอยนี้ถอยเขาจะทำงานกันถอยก่อน
ผมไม่
ถอยเดินออกถอยออกไป
ยังไม่ได้พอโลลุงมันมาคุม
พีวีเขาพีวีเขาจะตัด
ตั้งแต่
ไป
มามีนะ
เดินออกไป
ขอครับผม
เออเดินออกไปก่อนพีวีเขาจะทำงานตรงเนี้ยซอยนี้ไม่ได้แล้ว
บอกว่าขยับไปเติม แป๊บนึงแป๊บนึง
พอแล้วมั้งครับผมผมคุณเฮียน
แจ้งหมดนะ
โอ้เดี๋ยวยักโลเหียน
มันได้กูอยู่เนี่ย
ฮะได้กี่โล ได้กี่โล
เออโอ๊ย
เอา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 
มึงมาตามกูทำไมกูเดินไม่ได้กินหัวหำ
เขาไม่ได้ตามว่าทำงานอยู่ซอยนี้อยู่แล้ว
สีฟ้า
ไปพอแล้ว
ยังไม่ได้ต้องไม่ถึงโล
ทิศเข้าไปขายเนี่ย
อ๋อก็เอาไปขายได้
วันนี้ก่อนอืม
อืม
กี่โล
ไปส่งผู้ใหญ่ปลาอีกที โลละห้าสิบอ่ะ
มันได้หลาย
โอ้
พอแล้ว
ไม่ได้โลนี้ไม่เอาเอาสองโลได้เยอะแล้วบอกลุงป้าบอกบอกโยนี้เนี่ย
เนี่ย ทิศได้สองโลไหมเนี่ย
ได้สองแล้วประมาณนี้
เนี่ยคนเขาเก็บทุกวันเขารู้
ยังไม่ถึง น้ำหนักกูสี่สิบหก
นี่ได้ประมาณสองโล
พอแล้ว เออเนี่ย
อ๋อหมดทุกลูกเลยทีนี้
หกสิบได้แล้วเนี่ย สบายอย่างเงี้ย ไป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 ช่างก่อน
ไม่ได้เอาให้หมดตัวนี้
หมดมันไม่หมดหรอกไม่หมดง่ายหรอกเยอะ
ไปไปรอข้างนอกไป
เร็วเร็วเร็วไป
เฮียน เอามาเขือเทศมาส่งให้แล้ว
นี่สับสนหรือเปล่าเร็วเร็วเร็วเขาจะช่างแล้วเร็วเร็ว อันนี้ดิเขาเนี่ยเสื้อชมพูเขารับซื้ออยู่
ไม่ได้ไม่ได้มึงจะนอนไหม
อ่ะพี่น้อยรับซื้อใช่ไหม
ตรงนอกหกอ่ะ
ไปเร็ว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 
มันได้แค่นี้มึงเอาไปสิ
โอ้ยแค่นี้ก็หกสิบเจ็ดสิบแล้วไปไปส่งเขา
ให้ใครอะพี่
ไปส่ง
มึงปะกลับไปขาย
ไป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 
เออ
มะเขือเทศหมอให้ไปส่งใคร
ไม่ใช่คือ
มะเขือเทศเอาไปส่งใครเมื่อกี้เนี้ย
บ่แม่น ดูมันต้องลงมาหมุนไปที่ท้ายกล้องนั่นนั่นไม่ไง
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่เขาออกมาได้นั่นเนี่ยหัน
พี่แอนมะเขือเทศเอาไปส่งใคร
ทอเจ็ดร้อยเท่าหกอ่ะ
เมื่อกี้เอาไปส่งใคร
ถ้ากลับมาอยู่ต้องอยู่ปลายแถวตรงนั้นมัน
มะเขือเทศเนี่ยเอาไปส่งใคร
แรก มันบ่บอกเนาะเขาก็ไปเอาพ่อตาล
เอาไปส่งใครเนี่ย
กูไม่รู้หรอกพี่เดียวไหม
อ๋อโอเคเท่าไหร่เท่าไหร่
ขายยายพันนะ ยายพร้อมๆนะให้ให้ยายพันจกล้วงเงินให้
เท่าไหร่ เท่าไหร่บอกก่อน
ยี่สิบเจ็ดบาท
โอเค
สาม
ไป
พวกทักษิณสามสิบน่ะ
สามสิบจบเลยสามสิบโอเคโอเค
สามสิบสามสิบบาทใช่ไหมลุงนี่สามสิบสอง
ไป
อย่าให้เกินสี่สิบนะลุงว่ามันต้องจำได้เดี๋ยวคนนี้ไอ้มะเขือเทศอยู่เอาให้ร้านค้าตรงดีกว่า
เออไป อ่ะ นี่ไม่เมื่อกี้เขาบอกหมอบอกใครสั่ง
หมอจำได้ไหมที่เมื่อวานนะ
พี่แบมสั่งเท่าไหร่ถุงเนี้ย
กูไม่รู้
หน่อยจังเขาจะ
สามสิบไปดิเอาให้เนี่ยสามสิบบาท
เอาเอาเข้าไปเลยอยากเข้าเข้ามา
เออเออ เออเออไม่เข้าแล้ว
ได้ได้
อ่ะ
แล้วมันใช้ยี่สิบ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์ จ่ายตังค์เร็ว
แกไปเก็บหรือไปลักเขามา
โน่นอยู่สวนหมด
อุ้ยพี่นายต้องเช็คก่อนว่าลักหรือว่า
นี่เห็นเราได้รักเปล่า
เก็บมาอยู่สวนบ้านคอยอ่ะมันบอกฝรั่งมันต้องไปเอาสองบาทที่ไหนอ่ะ
ก็กูมีอยู่สองบาท
เอา
โอ้ยเล่นบาทมันไม่ได้
เอา โอ้ยถูกแค่
ทำไมสองบาทก็ขาย
เก้าบาทแปดบาทดิ
โอ้ยอย่างน้อยต้องยี่สิบนะยี่เฮียน
กูมีแค่นี้แหละ
ยี่สิบไม่ได้
เออ
สองบาทไม่ได้ไปขายที่อื่น
โอ้ไม่ได้หรอกมันต้องยี่ มันต้องยี่สิบขนาดเนี้ย
ให้ ให้เรากินเขา
เออ เอาไปขายเลย
โยมนอนนี่ก่อนกูจะไปให้
เอออ่ะแล้วได้ตังค์มาแบ่งผมสิบบาทนะ
เด็กหน่อย รู้เรื่องให้ให้อย่างได้ให้มันได้ยี่สิบสี่บาทนะ
โอเค ค่ารถ โอเค
อย่าให้ทิ้งมากก่อน
แบ่งด้วย
ฟังก่อนสามสิบบาทให้มัน